สวัสดีครับพี่น้อง ช่วงเที่ยงๆครับ เที่ยงๆวันวันจันทร์ครับ เดือนมกรา มาเบิ่งสร้างเพิ่นกำลังต่อเติมเรือนซานเพิ่น พ่อใหญ่ใบครับพ่อใหญ่ใบเพิ่นเฮ็ดคนเดียวดอกครับ กำลังเฮ็ดอืม เฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อยเพิ่นเฮ็ด อืมต่อเติมบ้าน เรือนซานบ้านซองเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง นี่คืองานต่อเติมครับ ก็ดีครับเฮ็ดเป็นสร้าง เฮ็ดเองได้ครับ ฝ่ายทางพุ่นก็ต่อเติมคือกันครับพี่น้อง เรือน คุณแม่รัฐ เพิ่นก็ได้เฮ็ดเถิบต่อออกมาทางหน้าบ้านครับ ประมาณสร้างกำลัง คุยกันทำงานไปนำ <laughs> สนทนากันพร้อมครับ นี่คือชุมชนบ้านสังแป้นครับตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร อยู่ในขั้นต่อเติมครับต่อเติมเรือนซานบ้านซองเฮา ต่อเติมออกมาครับ นี่ครับ ก่อบล็อกก่ออิฐ นี่คือภาคอีสานครับ คนลาวอีสานครับแถวสังแป้น อำเภอสว่างนี่ มีหลายเผ่าครับ มีฮอดผู้ไทยมีฮอดย้อย หลายๆครับอยู่นำกันร่วมกันครับ ศาสนาก็ศาสนาพุทธพุทธคือกันครับพุทธกันเบิด แถวๆนี้ครับ เป็นชาวพุทธครับ สกลนคร
เออยามใดก็รถเข็นมาเพิ่นว่า
นี่ครับหน้าบ้านมันก็มี ผัก ปลูกผักปลูกหยังกินในครอบครัวครับ มีทุกอย่างครับผัก
เอามานำเด้อเครื่องมือ
ไปหยังน้อพ่อใหญ่จุนเนาะ
หนาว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 
<laughs> รอเบิ่งเพิ่นว่าอ้าวรอรอรอ
เอามา มาเอาแม่สิแจกนี่มันบ่
รอไปเรื่อยผักอีตู่ผักหยังเพิ่นปลูกไว้ครับมีเบิด นี่คือ ปลูกกินทำกินอยู่กับบ้านกับช่องครับ
เฮ็ดใหม่
สวนน้อยๆย่อมๆ <laughs> ครับสร้างมันก็ ทำงานไปเรื่อยๆครับ ต่อเติมหน้าบ้านครับ สารวัตรแอครับ ออดครับ บ้านสังแป้นเฮานี่พี่น้อง ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ก็ขอสวัสดีครับ